Read My Lips โดยครูพัฒน์พลเรือตรีหญิงดรพัชรา วัดอักษร Read My Lips วันนี้มาชวนให้ฟังนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศอินเดียค่ะ คือเนรูนะคะ เนรูพูดเอาไว้ว่า ignorance is always afraid of change อันนี้อาจจะลึกนิดนึงนะคะ ignorance คือความไม่รู้ คือความโง่เขลา เขาบอกความไม่รู้หรือความโง่เขลาเนี่ยกลัวความเปลี่ยนแปลง หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง เราก็ยังคงไม่รู้แล้วก็โง่เขลาอยู่นั่นเองค่ะ ถ้าหากเราจะขจัดไปเสียซึ่งความไม่รู้และความโง่เขลา เราก็ต้องรับความเปลี่ยนแปลงนี้เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคำคมจริงๆนะคะ ของเยาวราเนรูว่า ignorance is always afraid of change แปลว่าถ้ายังอยากคง ignorance ไว้ก็อย่าไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลยค่ะ โง่ต่อไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราคิดจะเปลี่ยนแปลงเราก็จะขจัดไปซึ่งความไม่รู้ ติดตาม Read My Lips ฟังเรื่องดีๆต่อชีวิตได้ที่นี่ Navy Time เรื่องดีๆประเทศไทยยามเช้า